ึงที่ด o m i n i น a n r กันหรือพกแล้วค่ะแล้วตอนนี้ว่าดอวก็กำลังเข้าไปที่โรงแรมนะคะเดี๋ยววันนี้ว่าดอกก็จะพามาดูนะว่าโรงแรมมันเลิศขนาดไหนนะฮะ yours, From I've been on my own just running through the fields, and if for the ears, I know notice how they like. It. Yeah, I fantasize. Tell me that it's real when it's all said and done. I said it high in it. I let him hit the fear of a passive aggressive. And we black men with a passion, steady grip when I shoot to the ground. No land, you are not all right up land. All inclusive. I don't hate that. I'm only in a huck. This is like โรงแรมไม่มีคนเลยเดินมาถึงเจอใครยอ่างเี้แล้วก็ถึงห้องเดินหาจะตายลาไปโกที่เปบา์เฟนะอุ้ยนี่ก็เป็นสภาพลงแรมอ๋อรัดมากเลย ดู n ิครับเพื่อนๆครัวอดอก็อยู่ที่โดมินิกันรีพพบลิกแล้วนะคะตอนนี้วอกก็อยู่ที่โรงแรมที่ชื่อว่าโรงแรมอะไรวะ วอเ o นอ i อกเซ a ดนทละ,ะเป็น All Inclusive นะ,ะับซึ่งเพื่อนๆก็ <Yeah. S 1> สามารถที่จะแบบว่ากินเหล้านะฮะกินข้าวได้ตลอดเวลาแต่วันนี้บาฟเฟ่ยังไม่เปิด I've yeah. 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 with eyes the got low sky foes bitch hella on grind on through open up ค่ะ คือว่าใน All Inclusive นะคะเขาก็จะมีแบบว่าบาร์เล่านะครับเราหยิบเล่าได้ตลอดเวลามีบัฟเฟ่นะคะแล้วก็มีร้านอาหารแต่ว่าเขาต้องอจองก่อนล่วงหน้านะะ like so เป็นบัฟเฟ่นะครับเดี๋ยวว่าเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะใน All Inclusive นะคะเขาก็จะมีอาหารแบบ ทุกชนิดทุกชาติฮะ,ะเราหยิบได้เลยค่ะกินไม่อั้นเลยเพราะว่ามีถั่วต้มอ,อะไรอย่างเงี้ยน,นะ,ะตามเรื่องไปแบบสไตล์คาลาเบียนนะฮะโอ้ <am> โห calamari อ๋อ <c oughs> เดี๋ยวว่ารอ <c oughs> จะขอตัวไปจัดจานก่อนนะคะรับร้านเซียน thank you hey. อาหารของเขาก็กินได้นะฮะอร่อยอันนี้เป็นข้าวผัดแต่เป็นคนโดเมนิกันทำนะฮะอืมจอบอกอร่อยยามีอร่อย we came to eat dominican food but we ended eating asian food อุ้ย

ตอนเช้านะคะวันนี้วันที่สองแล้วจากดอ m บ n นกา n รพ p u ล l ก c ค่ะตอนนี้นะคระับวอร์ด็ก็อยู่ที่บุฟเฟ่นะคะแล้วเจออันนี้ค่ะคือ <c ười> อะไรอะ่ะน่ากลัวมาก <c ười> มันคือ Fruit คพาชั้นฟรุตค่ะเพื่อนๆขาพาชั้นฟรุตของแท้ค่ะคือห <c ười> น้าตามันแบบมันน่ากลัวมากเลยลองชิมให้ดูนะคร เปียวเยวลาดีหรอแดกไม่ได้ค่ะัวควาปลายฟรีอ๋อ What you got? Tipsy. <laughs> ah, oh, okay. Hello, everyone. to <audio>: video. <PowerPoint> we Punta Cana, Republic, which is our neighbor's, I mean, my neighbors from Puerto Rico. We just came to experience this. The water. <laughs> and so far so good oh, we're having fun so far he's been drinking the uh, uh, mojito and i'm drinking beer because i don't trust everyone if you come here they are super friendly coffee friendly you don't need a copy test but they might require randomly and if you don't have it they will tell you just to do it at the airport all-inclusive it's pretty much and it's all included that's why it's called all-inclusive so you you, you pay I don't know, $300, $400, $200, and it comes with everything. And when I say everything, everything. Alcoholic drink and soft drink here, everything. Breakfast, lunch, dinner, and snack. Here the whole day doing nothing but relaxing and eating and drinking for free. Pretty much was all inclusive for this, so stay tuned for more. Dime si tú quieres algo más. Dime si tú necesitas algo dulce para calmar esta noche. Va a ser loca. Esta noche va a ser la mejor de tu vida. เดี๋ยววัานี้ก็จะเดินไปตลาดข้างๆรีสอร์ทนะฮะมันจะเป็นเหมือนมอเล็กๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนีตองมามา,มาจนหน้านะฮะเขาบอกว่าเป็นดิงที่แบบดังที่โดมินิกันนะคะกินแล้วเมา,าเท,ทันทีค่ะนะก็มาเดินแต่รู้สึกว,ว่าเราเป็นคนไม่ซื้อของฝากอะแบบมันไม่จําเป็นอนะเอาไปก็แบบไปทิ้งนะแต่เขาบอกว่ามาที่นี่นะต้องซื้อกาแฟซานโตโดเมงโกนี่อันนี้เห็นแบบหลายที่นะเป็นกาแฟของโดมินิกันเขาบอกว่าแจมอยู่

ยาเฮ้ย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 เา้ยเฮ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 ้ยเยเก้ยเฮเอออยากให้มีค้มาซื้ยของยเฮ้ยเฮ้าเฮ้ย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 เฮ้เฮ้เฮ้ยเยเฮ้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 ยเเฮยเฮยเฮ้ยเฮ้ยเย้ยเฮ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 ้ยเ่้ยเฮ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 ้้ยเฮ้ย 15? No. <laughs> you got a yes. good thing, okay. here. A uh, no, I thought I don't want it because in the US this is $12 for the shirt, $12. It will be like 15 in the US, you know. Yeah. I think. Thank you. No, thank you. I got a question for you. I got a question for you. Uh, oh, no. I will okay. Have a good day. Thank you. No. Yeah. ฮัลโหลฮัล r หลมีมอลนี่จะเป็นตลาดนัดคนพื้นเมืองใช่ไหมแต่ว่าเป็นตลาดนัดที่เขาจะแบบโกงราคานะเขาจะไม่ค่อยมีราคาบอกเอาไว้นะฮะก็ทุกอย่างที่เราจับเนี่ยเขาจะแบบบอกราคาสดเดี่ยวนั้นเลยนะครก็เมื่อกี้เสื้อหนึ่งตัวกับที่โพกหัวนะคะเขาจะคิด55เหรียญนะวางค่ะจะจับมา To help the locals, but if you feel like they're taking advantage, I just know bye. Bye, girl. I wonder... Yeah, we are actually in Dominican Republic, but we're gonna have right now some Mexican food, so we'll see. <laughs> <laughs> so, I'm like, it's gonna rain. Yeah, my god. <laughs> ของจอที่เขาจะได้เป็นปลาสแนปเปอร์นะของวอร์ดจะได้เป็นกุ้งนะฮะเป็นกุ้งเากิลาเดีดเลยไก่โนกไกุ้งตัวเล็กมากเลยอ่ะจะลองชิมดูว่ามันจะใช้ได้ไหมอืมอืมเฮ้ยกุ้งอร่อย Oh, Yo nice. oh, thank you. No, no, no. Thank you. Oh, okay. I told the, the restaurant star that today is uh, Woody's birthday, and I told him just bring up a little cake with a candle, and this is what we got. <laughs> oh, <yeah. laughs> Okay. They brought the whole thing. <Okay. S 2> บังเอิญรวยช่วยไม่ได้เกิดมารวยท่านจะสวยให้ดู <c oughs> มันจะแอบแบบว่าเบาๆ,ๆ,ๆไม่ได้บอบเยอะแยะเหมือน Vegas, ลาสเวกัสโนก็จะแอบเงี้ยมเงาหนึดหนงดูดีจอดดีจอดอยากรวยคนอยากรวย